ถือเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ใจกลางกรุงเทพที่ถูกใจเหล่าบรรดาเพ็ทเลิฟเวอร์ที่รักสัตว์เลี้ยงแบบสุดๆนะคะเมื่อ Tavo Pets แบรนด์ผลิตภัณฑ์สุด exclusive ระดับโลกนะคะเจ้าของรางวัลด้านนวัตกรรมและความปลอดภัยในการเดินทางสำหรับสัตว์เลี้ยงนำโดยผู้ผลิตแบรนด์ นูน่า เบบี้ ได้จับมือกับห้างเซ็นทรัลในเครือของเซ็นทรัลรีเทลจัดงาน Tavo Pets Thailand First Launch Pet Protection Reimagined เปิดตัวแบรนด์ Tavo Pets อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยนะคะพร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์คอลเลกชันใหม่ล่าสุดให้เหล่าเซเลบคนดังนะคะผู้รักสัตว์เลี้ยงได้มาร่วมสัมผัสกับเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยของอุปกรณ์เดินทางสำหรับสัตว์เลี้ยงที่ผ่านการทดสอบนะคะในการชนก่อนใครเป็นครั้งแรกบนพื้นที่ pop-up สุด exclusive นะคะณ Event Arena ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลแอทเซ็นทรัลเวิลด์นะคะในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนอกจากนั้นภายในงานเปิดตัวนะคะยังได้มีการจัดให้มีกิจกรรมเสวนานะคะในหัวข้อ Safe Travel Happy Pet เดินทางปลอดภัยสัตว์เลี้ยงสุขใจจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินทางนะคะและสุขภาพสัตว์เลี้ยงนำโดยหมอเน๋งนะคะนักแสดงชื่อดังและผู้บริหารของฮาโตเพชรเวลเนสเซ็นเตอร์รวมด้วยคุณเก๋ชลดานะคะผู้ก่อตั้ง The Voice Foundation และแขกรับเชิญพิเศษนะคะสาวจักรจันทร์อาคัมศิริและตองภัครใหม่เข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็จริงๆผมว่ามันดีมากๆนะที่แบบมีนวัตกรรมแบบนี้เข้ามาในประเทศไทยเพราะว่าแบบด้วยความที่เราก็โอเคผมเป็นสัตวแพทย์เนาะแล้วก็ดูแลน้องๆสัตว์มาแบบน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็จะมีพวก จริงๆเรื่องความปลอดภัยมันก็เป็นเรื่องหลักแหละเพราะว่า มันทำให้หมอเนี่ยทำงานน้อยลงเพราะว่า พอน้องเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆแบบหรือว่าอุบัติเหตุแล้วแบบ มันไม่ได้มีความเจ็บป่วยเยอะมากอะไรเงี้ยหมอก็จะทำงานง่ายขึ้นอย่างงี้ก็ก็เป็นเรื่องดีๆที่แบบว่าเออมีรถเข็นที่แบบมี ISOFIX ด้วยแล้วเข้ามาแบบเหมือนเป็นคาร์ซีทอะแล้วก็ influence ให้คนเริ่มใช้คาร์ซีทกับน้องหมาน้องแมวด้วยจริงๆอะถ้าเราอยู่บ้านอะมันอาจจะไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องมีโซมันต้องมีโซเชียลนิดนึงก็คือน้องหมาน้องแมวอาจจะต้องไปเจอเพื่อนๆหรือว่าไปแก๊งเพื่อนๆเขาที่แบบว่าไปแบบสังคมเราก็มีสังคมเหมือนกันอะไรเงี้ยน้องหมาก็เป็นสัตว์สังคมเนาะ ก็ ถ้าออกไปเจอเพื่อนแล้วแบบมันต้องมีการเดินทางระหว่างทางอะไรเงี้ยมันก็สำคัญ มันมันมันเริ่มสำคัญขึ้นมาเพราะว่าโซเชียลนี่แหละว่าพอพอแบบเหมือนต้องเดินทางต้องไปนู่นไปนี่หรือว่าเดินทางไปโรงพยาบาลไปรักษาไปอะไรเงี้ยก็พอมีพวกคาร์ซีทพวกอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ปลอดภัยขึ้นแล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆดีใจนะคะที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยวงการสัตว์เลี้ยงประเทศไทยของเราเนี่ย มีการพัฒนามีของใหม่ๆ มีเรื่องดีๆ มีของพรีเมียม คือเหมือนกับเป็นการยกระดับคุณค่าของทุกชีวิต ซึ่งเก๋ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ต่อให้มันจะดูเป็นเทรนด์พรีเมียมก็ตามแต่คิดว่าจะทำให้คนที่มีมีสัตว์เลี้ยงอะนะคะหรือเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะเลี้ยงสัตว์ด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็ตั้งใจมากยิ่งขึ้นเขาก็จะเหมือนกับมีคนอื่นเขาแบบเฮ้ยเขาดูแลลูกดีจังเลยเราแลเราดูแลลูกดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับสมาคมแม่ๆจากเป็น mommy gang แต่ก็เป็นแบบเป็น fur baby gang อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวว่าไลฟ์สไตล์ตอนนี้สัตว์เลี้ยงก็ต้องใช้ศัพท์ว่า jet set มากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะคะก็มีทั้งขนมออร์แกนิกเหมือนคนเลยเดี๋ยวนี้มีอาหารแบบ longevity ให้สุนัขและแมวแล้วเก๋ว่ามันก็เปลี่ยนไปในในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถามว่าเป็นเทรนด์แฟชั่นเป็น marketing ไหมก็คงมีส่วนแหละแต่เก๋ว่ามันเป็นเทรนด์แฟชั่นและ marketing ที่ดีมากๆอย่างที่บอกว่าพอยกระดับชีวิตเขาแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของการเลี้ยงที่มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นน่ะค่ะ
เป็นหมาปีศาจค่ะ ตอนนี้มีลูกก็คือเขม่าค่ะ แล้วก็ไม่มีพ่อค่ะ เป็นลูกที่ไม่มีพ่อ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วแล้วเวลาเขาออกงานมาเขาตื่นเต้นหรือยังไงบ้าง
ใคร
ลูกเรา
ลูกเราตะกี้ก็แง้มมือไปแล้วอ่ะคือหมาหมาชิวาว่าโดยสายพันธุ์เขาจะชอบแบบ
อ่า บอกแบกอ่ะ
ฉกฉกอยู่แล้วอะค่ะ ก็โดนทุกวันถือเป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าเกิดมีลูกหลุดไปแล้วโดนหมากัด คนที่จะเลี้ยงชิวาว่าต่อไปไม่ต้องกลัวนะคะ แค่ต้องฝึกบริหารนิ้วให้มันแข็งแรงเพื่อให้มันกัดเท่านั้นเอง อ่า อันนี้เป็นคาร์ซีทนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขแล้วก็อยากจะเอาเขาไปไหนมาไหนด้วยนะคะ อันนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะบอกว่า คุ้มที่เราจะให้กับ คนที่เรารัก เราเรียกเขาเป็นคนแล้วกันนะคะ ต้องคลอดมาเองก็สำหรับคนที่เรารักค่ะ ก็
บ้าง
วันนี้พาลูกชายคนเล็กมาออกงานกับ Tavo Pets นะคะ รถเข็นแบบเป็นพรีเมียมเลย เป็นน้องแมวตัวเดียวในงานด้วยจ้ะ ตอนเขาติดต่อมาก็แบบหืมดีใจจังเลยชื่อได้รถเข็นไฮโซอะไรอย่างงี้รีบมาเลยเพราะว่าอยากมาเจอทุกคนด้วยค่ะ เพราะว่าก็แบบห่างหายไปนานเนอะเราไม่ได้เจอกันเลยคือจันชอบอันนี้เพราะเขาบอกว่ามันล็อกกับคาร์ซีทได้เลย
อ่าอยาก
แบบเวลาเราเบรกลงเบรกรถอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าเอาลูกนั่งรถจันจะไม่ค่อยแบบอยากเอาออกมา เพราะเขาจะชอบมุดเข้าไปใต้
บอก
คันเร่งอ่ะ
อ๋อเขาจะเอาเหยียบ
ใช่ ใช่แล้วมันอันตรายไงก็จะแบบใส่คาร์ซีทเอาไว้ดีกว่า ก็ฝาก Tavo Pets ด้วยนะคะ ใครที่เป็นพ่อหมาแม่หมา พ่อแมวแม่แมวนะคะ อยากจะได้เออเขาเรียกว่ารถเข็นดีๆ ที่สามารถยกเป็นคายกเป็นตะกร้าไปติดกับคาร์ซีทได้นะคะ